สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คาบนี้นะคะก็อยู่กับวิชาการป้องกันการทุจริตกับคุณครูฟ้านะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนาะก็จะเป็นความหมายใช่ไหมคะของโมเดล STRONG ใช่ไหมตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหกตัวใช่ไหมคะซึ่งที่คุณครูได้อธิบายความหมายไปแล้วใช่ไหมคะอ่าซึ่งในสัปดาห์นี้ใบงานชุดใหม่ชุดนี้นะคะคุณครูจะมาพานักเรียน ทุกๆคนเลยนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถอดองค์ความรู้หรือว่าการถอดบทเรียน หรือว่าการนำเอา ความหมายของ หก ตัวอักษรนั้นว่าจะนำมาปรับประยุกต์ใช้ เป็นลักษณะของการกระทำในเรื่องต่างๆในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไรนะคะโดยในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกเนาะเราจะมาเริ่มเรียนรู้กันในเรื่องการใช้ ห้องสมุด นักเรียนหลายๆคนก็คงจะมีความรู้ความเข้าใจหรือว่าการปฏิบัติที่ เข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าเราจะ สมควรใช้ห้องสมุดอย่างไรถึงจะถูกต้องถึงจะเหมาะสมใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนก็คงเคยจะมีประสบการณ์เข้าห้องสมุดมาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดที่โรงเรียนของเราอ่าเคยเข้าสมุดที่เคยเข้าห้องสมุดที่โรงเรียนบ้างไหมหรือว่า นอกจากห้องสมุดที่โรงเรียนในหลายๆที่นะคะเขาก็จะมีห้องสมุดชุมชนอ่าหรือว่า อ่าเขาอาจจะเขียนว่าห้องสมุดประชาชนแบบนี้ ก็คือเป็นห้องสมุดที่เปิดโอกาสให้กับ คนทุกคนเลยในชุมชนนั้นหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเข้าไปใช้ ห้องสมุดนั้นไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าการค้นคว้าหาความรู้อะไรต่างๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของห้องสมุดซึ่งนักเรียนก็คงจะพอเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะแต่ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาพานักเรียนทุกคนได้มีการถอดบทเรียนโดยนำเอา หลักโมเดล STRONG อ่าหกตัวอักษรนี้ว่ามันจะ มาประยุกต์ใช้หรือมาปรับใช้กับการใช้ห้องสมุดที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วได้อย่างไรแล้วมันจะ เป็นอย่างไรเนาะอ่าเกิดประโยชน์มากขึ้นแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูเลย ตัวอักษรตัวแรกคือ ตัว S ใช่ไหมอ่าคุณครูสอนไปว่าตัว S คือความหมายก็คือคำว่าพอเพียงพอเพียงคืออะไรคะพอเพียงก็คือการนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นั่นเองหลักสามห่วงสองเงื่อนไขอ่ะซึ่งคุณครูจะไม่อธิบายแล้วนะถ้านักเรียนคนไหนยังจำไม่ได้นะคะให้นักเรียนไปเปิดย้อนดูใบความรู้ซึ่งคุณครูแจกให้ไปแล้วเนาะอ่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีวิดีโอให้ดูทบทวนด้วยนะคะ สำหรับความพอเพียง แน่นอนว่าความพอเพียงอ่านักเรียนมาดูตัวอย่างแรก ถ้าเราเข้าไปใช้บริการห้องสมุดอ่าแน่นอนว่าเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น หมายความว่าอย่างไร ก็คืออาจจะเป็นว่าหนังสือบางชนิดบางประเภทใช่ไหมคะ ที่เราสนใจอยากอ่านเราต้องการอ่านเนี่ย มันมีราคาแพงถ้าเราจะไปหาซื้อหรือว่ามันไม่ได้มีจำหน่ายมีขายแล้วอะไรแบบนี้ หนังสือบางชนิดก็ อ่าหรือว่าหนังสือบางประเภทก็คือมีหาอ่านได้แค่ในห้องสมุดบางที่แค่นั้นอ่าดังนั้นถ้าเราไปใช้บริการห้องสมุดใช่ไหมคะ หนังสือบางอย่างอ่าเราไม่ได้จะซื้ออะไรอย่างนี้ เราก็สามารถไปอ่านใช่ไหม แล้วก็จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับตนเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าแล้วประโยชน์ต่อมาก็คือเราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเราจะต้องมีการพัฒนาความรู้ ควบคู่กับการมีคุณธรรมอ่าซึ่งการเข้าห้องสมุดแน่นอนว่าถ้าเราเข้าไปในห้องสมุดแล้วเราไปอ่านหนังสือที่มันมีประโยชน์ หนังสือที่เราสนใจ สิ่งที่เราสงสัยอยากรู้ มันก็จะเป็นการเพิ่มความรู้ เป็นการหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มเพิ่มมากขึ้นไปนั่นเองนะคะอ่า ต่อไปคือตัว T หรือว่าความโปร่งใส ความโปร่งใสคืออะไรนะจำได้ไหม ความโปร่งใสก็คือการที่เราเปิดเผยได้ใช่ไหมอ่าเปิดเผยได้หรือว่าสามารถตรวจสอบได้นั่นเองในการทำสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นถ้าเรามีการทำตามกฎของห้องสมุดเช่น เวลาเราจะไปยืมหนังสือ เราก็จะต้อง อ่ามีการใช้บัตรสมาชิกทำตามกฎต่างๆ ทำอ่ายืมหนังสือตามวันและเวลาตามที่เขากำหนดไว้ให้ใช่ไหมคะ เพื่อแสดงถึงการที่เรา อ่าทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ทุจริตนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือการที่เราสามารถเปิดเผยตรวจสอบได้ใช่ไหม ก็ถือว่านำมาใช้ปรับในชีวิตประจำวันเราได้เป็นเรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคือตัว R หรือว่าการที่เรามีความตื่นรู้ ตื่นรู้คืออะไรอ่าตื่นรู้ก็คือการที่เรา พบเจอได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลายๆอย่างไปแล้ว เราเกิดความเข้าใจ เราคิดได้ เราตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องไหม ควรทำหรือไม่ควรทำ ผิดหรือถูก ดีหรือไม่ดี อ่า นี่คือการที่เราตื่นรู้แล้ว รู้ว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำนั่นเอง ดังนั้นพอเราตื่นรู้ใช่ไหมคะ เราก็จะ มีมารยาท อ่า เราก็จะเรียนรู้การใช้มารยาทในห้องสมุดใช่ไหม พอเราตื่นรู้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเข้าห้องสมุดเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ถูกต้อง เราก็จะ อ่า เริ่มที่ตัวเองมีมารยาทใช่ไหมคะในการใช้ห้องสมุดหรือว่ามีการเรียนรู้กฎระเบียบของห้องสมุดนั่นเอง อ่า เขาจะเรียกว่ากฎระเบียบของห้องสมุดเนาะ อย่างเช่นอะไรระบบระเบียบของการเข้าห้องสมุดก็คืออาจจะเป็นแน่นอนว่าเราเข้าไปเราก็จะต้องไม่พูดคุยเสียงดังใช่ไหมคะว่าเพราะว่าเขาก็เข้าไปเพื่ออ่านหนังสือใช่ไหมเขาต้องการใช้สมาธิคนอื่นๆเนาะ อ่า ไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะ ไม่ อ่า เพราะว่ามันเป็นแบบกลิ่นควันเหม็น บางคนก็แบบส่งผลเสียต่อสุขภาพอะไรอย่างนี้เนาะ มีการปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดใช่ไหมคะ หรือว่าเปิดระบบสั่นไว้ อ่า ไม่ใช้สมุดหรือว่าหนังสือจองเนาะ อ่า หรือว่ากระเป๋าสัมภาระอะไรแบบนี้เอาไปวางจองก็ไม่สมควรทำนะคะ เพราะว่าก็จะได้เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเขาเข้ามานั่งด้วย อ่า หรือว่าบางที่อาจจะแบบต้องแต่งกายสุภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่งกายให้เหมาะสม ไม่นำอาหารหรือว่าขนมเครื่องดื่มอะไรต่างๆเข้าไปรับประทาน เพราะว่าเผื่อมันเกิดหกหรือว่าเปียกน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหม หนังสือก็จะได้รับความเสียหายไปด้วย หรือว่า อ่า การที่เราแน่นอนว่าพอเราเข้าไปอ่านหนังสือเราก็จะต้องมีจิตสำนึกแล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องดูแลรักษาหนังสือไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเองใช่ไหมคะ ไม่ให้เสียหาย ซึ่งอย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือ อ่า อย่างเช่นไม่ให้เปียกน้ำใช่ไหม เพราะหนังสือโดนหน้าหนังสือไปโดนน้ำปุ๊บมันก็จะเปื่อย มันก็จะไม่สามารถอ่านต่อได้ ก็จะชำรุดเสียหายใช่ไหมคะ อ่า หรือว่าเราไม่ควรที่จะฉีกกรีดขีดเขียนอะไรต่างๆบนหน้าหนังสือเลย เพราะว่าหนังสือมันเป็นของใช้ส่วนตนหรือส่วนรวม ส่วนรวมที่คนเราจะต้องใช้อ่านร่วมกันคนอื่นๆเขาเข้ามาอ่านต่อจากเราหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องดูแลรักษาสิ่งของที่มันเป็นของส่วนรวมไว้อย่างดีที่สุดเนาะ ใช้อย่างระมัดระวังรอบคอบมากที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปการมุ่งไปข้างหน้า พอเรามีความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องนำมาพัฒนาตนเอง อ่า ไม่ได้มีความรู้มาเฉยๆแล้วใช่ไหม จะต้องนำความรู้นั้นมาพัฒนาตนเอง สร้างประโยชน์ใช่ไหมคะ ทำในสิ่งที่ดี เอาไปต่อยอด เอาไปบอกกล่าวคนอื่นๆต่อ เอาไปสอนคนอื่นๆต่อได้ เพื่อให้เขาได้รับความรู้ได้รับประโยชน์ต่อจากเรา อย่างนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการพัฒนาเหมือนกันใช่ไหม หรือว่ามีการ อ่า ร่วมกันพัฒนาห้องสมุดใช่ไหมคะ ใช้ห้องสมุดไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะเกิดการทรุดโทรมอย่างนี้เนาะ เราก็ได้มีการ ก็มีคนเข้าไปใช้บริการ มันก็จะต้องมีการบำรุงรักษาเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้สามารถใช้บริการห้องสมุดนั้นๆได้ต่อไปอีกเป็นระยะเวลานานๆนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ ทุกคนก็จะได้เข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ อีกนานๆเลยอ่า แล้วเราก็จะต้องมีความรู้อ่าก็คือใช้ห้องสมุดอย่างถูกวัตถุประสงค์ หมายความว่ายังไงถูกวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของการเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดก็คือทำยังไงคะ เพื่อไปอ่านหนังสือถูกไหมอ่าเราจะต้องไปอ่านหนังสือไปค้นคว้าสิ่งที่เราสนใจอะไรต่างๆ ถ้าเราอยากจะจดบันทึกเราก็ต้องนำสมุดบันทึกนำอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะเข้าไปจดบันทึกใช่ไหมคะนำความรู้นั้นออกมาไม่ใช่เป็นการไปขีดเขียนฉีกหน้าหนังสือนั้นที่เราสนใจออกมาก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าบางคนอาจจะแบบอ่าห้องสมุดนี้เคยเป็นไหมที่โรงเรียนห้องสมุดเปิดแอร์เย็นอ่าอย่างนี้ก็ ไม่ได้เข้าไปเพื่ออ่านหนังสือแต่เข้าไปเพื่อ นอน <laughs> เคยทำไหมคะหรือว่าเข้าไปเพื่อพูดคุยกันเพื่อไปนั่งเล่นอะไรอย่างเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะอ่าดังนั้นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการเข้าไปใช้ห้องสมุดก็คือการเข้าไป อ่านหนังสือนั่นเองอ่าเข้าไปอ่านนะคะ แล้วก็สุดท้าย ความเอื้ออาทรอ่าเป็นยังไงความเอื้ออาทรความเอื้ออาทรก็คือการที่เรามีน้ำใจรู้จักแบ่งปันอะไรต่างๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ความรู้อ่าไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองก็ได้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นความปรารถนาดีอะไรต่างๆก็คือสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ต่อไปใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราได้ประโยชน์จากการมาใช้บริการห้องสมุดมาอ่าอ่านหนังสือแล้วเราก็มีการไปเชิญชวนอ่าให้คนเข้ามาใช้ห้องสมุดเหมือนกันกับเราเพื่อมาค้นคว้าหาความรู้ เป็นอ่าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการใช้ห้องสมุดอย่างเหมาะสมถ้าทุกๆคน เริ่มปฏิบัติที่ตนเองใช่ไหมทุกๆคนปฏิบัติด้วยตนเองอย่างเหมาะสมเหมาะสมก็จะไม่มีใครทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องห้องสมุดก็จะไม่เสียหายหนังสือก็จะไม่เสียหายใช่ไหมคะอ่า ก็จะได้รับการทุกคนก็จะดูแลเอาใจใส่หนังสือหรือว่าบริเวณห้องสมุดเป็นอย่างดีอ่านั่นเองนะคะอันนี้ก็คือก็จะทำให้ห้องสมุดนั้นสามารถที่จะ สามารถอยู่ได้ต่อไปเนาะเพราะว่าคนเข้าไปใช้บริการอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ถูกปล่อยทิ้งไว้นั่นเองเพราะว่าทุกคนยังค้นคว้าหาความรู้ได้จากหนังสือได้อยู่ในปัจจุบันนะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราจะใช้แต่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเพราะว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบางอย่างในปัจจุบันนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เราจะต้องมีวิจารณญาณใช้ ความคิดสติปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะเชื่อข้อมูลความรู้อะไรใดๆก็ตามไม่ว่าจากคนที่เขามีความรู้จริงๆหรือว่าจากหนังสือจากอินเทอร์เน็ตจากสื่อโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆในปัจจุบันนะคะดังนั้นเราก็สมควรใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีสติแล้วก็ถูกวัตถุประสงค์นั่นเองอ่าโอเคอันนี้ก็คือการนำหลัก STRONG นะคะมาปรับใช้กับการใช้ห้องสมุดเนาะอ่าคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในคาบนี้นะคะไป ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนาะให้ให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะเอาสำหรับคาบนี้ก็ขอบคุณที่นักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ ก็เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ